สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาวาดนางเงือกในละครวรรณคดีไทยจากเรื่องพระอภัยมณี โดยเราจะวาดรูปนางเงือกในแบบจิบิน่ารักน่ารัก ใครพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เริ่มจากวาดใบหน้าเป็นรูปตัวยูโค้งลงมา หลังจากนั้นวาดผมข้างหน้าขีดไปด้านข้างทั้งสองข้าง แล้วก็เติมหูให้กับนางเงือก หลังจากนั้นเราก็จะวาดดวงตาทั้งสองข้างให้เท่ากัน ดวงตาสีดำ ใครจะระบายดวงตาตรงนี้เป็นสีฟ้าหรือสีอื่นก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะวาดขนตา ตามด้วยคิ้ว แล้วก็จมูก ปากค่ะ แล้วก็เติมเปลือกหอยไว้ที่ผมให้กับนางเงือก จากนั้นวาดคอและแขน ก็วาดชุดของนางเงือกค่ะ ชุดของนางเงือกจะคล้ายๆเปลือกหอยนะคะทุกคน แล้วก็วาดเอว วาดแขนลงมาทั้งสองข้างแบบนี้ นางเงือกของเราจะนั่งอยู่บนโขดหินนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราจะวาดหางยาวและสวยงามลงมาแทนขา ปลายหางจะเป็นคล้ายๆครีบใส่ลวดลายเกล็ดเล็กน้อยก็ดูน่ารักค่ะ ตอนที่เราจะใส่เกล็ดและลายเราจะใส่ตอนระบายสีนะคะทุกคน วาดแขนของนางเงือกลงมาอีกข้างหนึ่งค่ะ รูปนี้เราจะวาดนางเงือกนั่งอยู่บนโขดหินนะคะ วาดเปลือกหอยอยู่ข้างๆโขดหิน แล้วก็วาดสาหร่ายอยู่ข้างๆโขดหินด้วยเช่นกันค่ะ แบบนี้ก็จะดูนางเงือกเหมือนนั่งอยู่บนโขดหิน แต่ว่าอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ สุดท้ายเราจะมาวาดผมของนางเงือกค่ะ ผมยาวสลวยแล้วก็มีความพลิ้วๆเหมือนมีลมอยู่ใต้ท้องทะเลด้วยนะคะ ขั้นตอนการระบายสีสามารถลงสีตามใจชอบได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากระบายสีเหมือนพี่แพนด้า พี่แพนด้าใช้สี marker นะคะ สีจะอยู่ด้านล่างในสินค้าที่แปะลิงก์ไว้ให้ ส่วนหมายเลขสีก็แปะไว้ให้ด้านบนมุมซ้ายมือแล้วค่ะ นางเงือกเป็นตัวละครที่ช่วยพระอภัยมณีหนีจากนางผีเสื้อสมุทรค่ะ เธอว่ายน้ำเก่งและอยู่ในทะเลมานานจึงรู้เส้นทางทะเลดีมาก ถือว่าเป็นตัวละครที่ทั้งน่ารักและกล้าหาญมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นางเงือกน้อยของเราน่ารักไหมเอ่ย ถ้าใครอยากให้พี่แพนด้าวาดตัวละครหรือการ์ตูนตัวไหนในคลิปต่อไป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่แพนด้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย